สวัสดีครับ ผมบุญสู้เต้นเซิงครับมื้อนี้
ไหวไหมมึงกันนะ มันมืดเดี๋ยวเฮียงขิง
สวัสดีครับมื้อนี้ผมบุญสู้เต้นเซิงนะครับ ไปตลาดนะครับ เมียอยากกินบุกทุเรียน ก็เลยซื้อมาสู่เมียแหละเมียกินแล้วตอนนึงมันมาบ่แซ่บนะผมลองกินเบิ่ง พูใหญ่ๆครับ เห็นบ่ เขาบอกว่าปีนึงให้กินเทื่อนึงพอครับอย่าไปกินดุครับมันเปลืองเงิน นะ เฮ็ดที่ยังมืออาชีพเขาเฮ็ดไงวะ นี่พูใหญ่ๆครับ
ขายของ
ทุเรียนนะครับโลละ160 บาท นะครับ มีเงินซื้อๆบ่ได้ต้องโง่ความค่อยมีได้กินนะครับ แซ่บสุดมันก็หวานชื่นใจด้วยครับ มันฮ้อน กินเข้าไปก็ฮ้อนคือฮ้อนหน่อยครับ ฮ้อนท้องก็บ้าบ่
เออ
ซื้อมา2 โลกว่าครับ400เมียกินไปแล้ว2ภู มันมาบ่แซ่บก็มันก็เลยเหลือไว้ผมกินคูณหลายเมียก็ดิ อันนี้พูดมา หมดไปแล้วครับ นี่ เห็นไหมครับ ผมคิดว่าปีนี้ผมก็กินเทื่อเดียวละผมก็สิบ่มีเงินซื้ออีกแล้ว คันว่าเมียบ่อยากผมบ่ซื้อซ้ำนี่ หมอนทอง ถ้าว่าเกรดเอข้างนอก เพิ่งเล่นกีฬาแล้วครับเมื่อย อาบน้ำอาบท่าแล้วก็มากินทุเรียนล่ะ ซื้อไปแต่เมื่อวานแล้วว่าสิกินบ่ว่าง มันฮ้อนบ่กล้ากินฮ้อน ยันซอก
มันเป็นเลยสัก
ก็ว่าทุเรียนมันฮ้อนในมันครับกินแล้วก็สิฮ้อนด้วยข้างนอกก็ฮ้อนมาแห้งข้างในก็สิฮ้อนเนาะ 400ครับ สู้ซื้อไข่ซื้อมาม่าบ่ได้ดอกผมว่าแต่ว่าก็คือว่าแล้วเนาะครับ
ปีละเทื่อ
ปีละเทื่อ
สองเทื่อ
มีปีหนึ่งว่าเป็นบ่ได้กินเลยทั้งปี
ปีบางย่านเนี่ยว่าเบิดกับทุเรียนนี่บางหมื่นนี่ล่ะ อย่าเบิ่งยามคืนนะครับ เบิ่งเลย คอมเมนต์มาด่าผมว่าเลย ความเพลิดเพลินครับ คันปลูกนำบ้านเฮาสิเกิดบ่หั่นน่ะ
เกิดอยู่ล่ะ เพิ่นปลูกอยู่ทางโพธิ์ตากได้กินแล้ว
เกิดได้แต่ใบบ่ได้หมาก
บ่ว่า บ้านครูเมย์น่ะบ่
เออสวนเมได้กินแล้ว
ต้นใหญ่ปานนั้นน่ะบ่
นั่นเฮาไปยาม ล่องแพ
โอ้ยอยากไปนี่
โควิดโควิด
บ่ได้ไปปี
ยุงกัด เอ้า พวกเจ้าคิดว่าข่อยสิเอาอันใดไปให้เมียสองอันนี้ เจ้าคิดถูกแล้ว เอาอันน้อย ข่อยเป็นคนฮักเมียแต่ว่าข่อยสิเอาอันน้อยมาให้เมีย กินแล้วก็เคียงกินข้าวบ่ได้บัดนี้
เอ้าเขาปิดเลยบ่พี่ป้อง เขาไปเฮาหล่องเลยบ่
ที่ไหน แม่น
ปิดเบิดละ
เขาบังคับ เจ้าของร้านแล้วห้ามเฮ็ดธุรกิจ
อืม
โรงเรียนน้อยเด้เอาคิงเอาลงอ่ะ
เป็นยัง
เขาปิดโรงเรียน
เออเออ
โอ้ความดันสิบ่ขึ้นบ่นะกินหลายแท้เนาะ บีออกนะครับ นี่ซีกออกนะครับ นี่กินมันเบิดนี่ล่ะ
หน่อไม้มันบ่ขมนะ ต้มโดน
บ่ได้ต้มโดนหน่อไม้
ต้มแต่มันสุกก็พอ มุนผุดบ่
อันตอนใหญ่หลายมันสิแข็งอีกอะ ข้อยเห็นออโตกินบักม่วง หน่วยเหลืองๆบางแลงน่ะอยากว่าซั่น
บางอย่างเหรอ
ข้อยไปถาม
กัดกรอบเลยบ่
บ่หน่วยสุกๆแหมบักม่วงเขียวเสวยน่ะ
อืม
เรื่องม่วงฟ้าลั่นเนี่ยม่วนกันเสมอ เนี่ย
เขียวเสวย
บ่ละ มันแตกลั่นมาถ้าเบิ่งแล้วแม่จักหน่อยน่ะ
บ่ล่ะเขียวเสวยอยู่
เอาเสวยกับเสวย
ข้อยเห็นเลากินแล้วมันเป็นตาแซ่บแหมหน่วยเหิมๆแหม
เอาเสียไว้เมียค่อยซื้อเมียใหม่ครับ เห็นมันหลอกแล้วมันบ่อยู่ดอก
เราไปซอกกินน้ำเงินเหรอว่ามีแต่หน่วยแก่เป็นมีแต่หน่วย
โอ้ย
มันอยู่
ยุงกัดน้อง
โอ้ผมย่างอยู่คนนี้ยังกัดน้ำลุงเลย หาผู้ไปโดนเลยวะโจ้ โทรหามึงด้วยล่ะ
ตัว เนาะ เรียบร้อยครับเอ้ยจ้องไอ้เมียไม่กินซ้ำ ครับ เอามื้อนี้ก็เอาไว้สำนีครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจนะครับให้กับพี่น้องนะครับที่กำลังสู้อยู่นะครับกับโรคระบาดที่มันเกิดขึ้นกับบ้านเมืองเฮาทุกมื้อนี้ครับโรคโควิดนะครับและก็เป็นกำลังใจให้กับ คุณหมอพยาบาลนะครับที่เป็นหน้าที่เป็นแนวหน้านะครับในการ ป้องกัน โควิดนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับฝาก ติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมสู้ใจเซนเซอร์นะครับฝากช่องอ้ายนะครับ อึดเวียก Channel
เอาตบมือให้หมอก่อน
โอ้ตัวมือหมอก่อนบ่ เป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆนะครับมื้อนี้ก็ ขอตัวครับสวัสดีครับ ปิดไหมปิดไหม